สวัสดีครับ ลุงมา ดู ในคลิปวิดีโอแล้ว เรื่องการ ปอกทุเรียน เขาว่า ใช้ไขควงอันเดียว แล้วปอกทุเรียนสามารถปอกได้ จะลองทำ เหมือนเขาดูว่ามันได้เหมือนเขาไหมเพราะ ลุงมาก็ไม่ค่อยได้ปอกทุเรียนบ่อย เพื่อจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ว่าเราจะปอกยังไงนี่ก็เลยไปซื้อทุเรียนมา โลละ130 บาทเนี่ย ซื้อทุเรียนมา130 บาทไอโลละ130 บาท ก็เกือบ2 โล เนี่ย ลุงมาก็ได้ไขควงมา เนี่ยไขควงก็ยาวขนาดนี้ จะลองดูนะเป็นปากแบน เป็นปากแบน เขาจะเริ่มโดย ในคลิปเนี่ย นี่หมอนทองนะ ในคลิปเนี่ยเขาจะคว่ำหน้าลงอย่างนี้นี่เนี่ยเขาคว่ำหน้าลงอย่างนี้ แต่ก็ต้องหักตัวนี้ออกก่อน เอาตัวนี้ออกก่อนนะงัดออกก่อนเนี่ย เนี่ยก็ลองจะงัดออกก่อน ไม่ค่อย เนี่ยก็งัดออกมาก่อน เพื่อจะได้คว่ำหน้าได้นะ เพื่อจะเขาบอกว่าเอาไปใส่ตรงนี้ เนี่ยผมจะลองผ่าดูเขาบอกว่าง่ายนะ เขาบอกว่าง่าย เดี๋ยวนะผมก็ดูรอยแยก เนี่ยผมสังเกตเป็น รอยพูตามร่องพูเนี่ย ดูนะ เขาบอกว่าใส่ลงไปเลย ก็บอกแทงลงไปเลย แทงลงไปเลย เนี่ยผมแทงลงไปแล้ว เดี๋ยวผมจะ แทงลงไปสุดเลย สุดแล้วนะ แล้วก็โยกดูที่ โยกดู ดันดู เนี่ย งัดออกมา งัดออกมานะ นี่ ได้ไหม เนี่ย ใช้ตัวนี้งัดเข้าไป ลองดูนะว่า เนี่ย โอเคใช้ได้เหมือนอย่างที่เขาบอกจริงๆไง เนี่ย เหมือนในเน็ต เหมือนในเน็ตเขาบอกเลยนะ เออจริงจริงด้วย เนี่ย ผมไม่เคยผ่าเลย เนี่ยแต่ ของผมเนี่ยสุกนะถ้าดิบเนี่ยคงอีกอย่างหนึ่ง อันนี้สุก เนี่ยนี่สุก โอ้ เนี่ยนี่สุก นี่สุกเลย เนี่ย สุกเลย เนี่ย ต่อไปก็พิธีการแหละ ไอ้ตรงนี้มันฉีกร่องมันอุ้ย เนี่ยเป็นร่องมัน ก็ต้องสุกหน่อย นะผมว่าถ้าไม่สุกเดี๋ยวก็ต้องลองอีกที ลองคลิปหน้าอีกทีว่า ถ้าทุเรียนห่ามเนี่ย มันจะใช้ได้ไหมเนี่ย ผมก็ เนี่ย นะโอเคเลย โอเคเลย ใช้ได้ผมว่าใช้ได้เลยแหละ อร่อยเลย เนี่ยอร่อยเลย นี่เป็นพูออกมานิ่มแต่ตรงเนี้ย เป็นทุเรียนสุก